นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก ห้าร้อยชาติ สมุททชาดก ชาดกว่าด้วยสมุทรสาคร ครั้งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหาร ทรงเอ่ยถึงภิกษุอุปนันทะ ซึ่งเป็นภิกษุเชื้อสายศากยวงศ์รูปหนึ่ง ว่าเป็นผู้มีนิสัยมักมากในอาหารขบฉัน มีจิตโลภในจีวรและของใช้
มีแต่ผ้าเนื้อดีทั้งนั้น ข้าวของก็มากมายคงใช้ได้หลายเดือนสบายๆ
ภิกษุผู้นี้เมื่อบวชเป็นภิกษุแล้วยังประพฤติตนเป็นหนี้ก้อนข้าวของชาวบ้านอยู่ เมื่อถึงเวลาเข้าพรรษา พระภิกษุรูปอื่นๆจำพรรษาอยู่ในพระนครสาวัตถี แต่ภิกษุอุปนันทะมักเที่ยวไปในอาวาสต่างๆ เพื่อหวังได้บริขารกลับมา โดยอ้างถึงความเป็นอริยวงศ์ให้ภิกษุทั้งหลายมักน้อยสันโดษสละบริขารที่เกินจำเป็นออก แล้วตนก็นำเอามาเป็นของตนทั้งหมด
ท่านภิกษุ เราเป็นผู้หลุดแล้วซึ่งกิเลส แต่ไยท่านน่ะจึงมีจีวรมากมายนักล่ะ
อ๋อ จีวรนั้นน่ะมีผู้ให้มา อันตัวกระผมนี้ก็ใช้อยู่ไม่กี่ผืน ท่านแบ่งเอาไปใช้บ้างเถิด
ผ้างามๆทั้งนั้น น่าจะสบาย อันนี้ก็นุ่ม อันนั้นก็งาม ท่านภิกษุ ท่านออกบวชเพื่อหวังสิ่งใดเหรอ
ผมหวังที่จะตัดขาดจากกิเลสและบรรลุธรรม
ถ้าอย่างนั้นบริขารมากมายเหล่านั้นท่านจะมีไว้ทำอะไรหรือ ไยถึงไม่สละกิเลสเพื่อให้เกิดมรรคผลเล่า
ขอบคุณท่านที่ช่วยตักเตือน ผมไม่ควรจะมีบริขารมากมายจริงๆ ท่านช่วยแบ่งไปใช้บ้างได้ไหม
อือหือได้ข้าวของเครื่องใช้อีกตั้งเยอะแน่ อันนี้ก็น่าใช้ มีของอย่างนี้นี่สบายเลยเรา <laughs>
เมื่อพระอุปนันทะประพฤติเช่นนี้หลายครั้งเข้าก็กลายเป็นหัวข้อสนทนาของภิกษุรูปอื่นๆ
ท่านทั้งหลาย ภิกษุอุปนันทสากยบุตรนั้น ประพฤติตนเป็นผู้มักมากอย่างยิ่ง แต่บอกสอนผู้อื่นให้มักน้อย แล้วเอาสมณบริขารมาจากที่ต่างๆ สะสมไว้มากมาย ไม่เป็นที่น่าศรัทธาเลื่อมใสเลย
ใช่ใช่ในกุฏิของภิกษุอุปนันทะเก็บบริขารต่างๆไว้ตั้งมากมายทั้งจีวรและข้าวของเครื่องใช้
เมื่อพระศาสดาทรงทราบเรื่องที่หมู่ภิกษุสนทนากันแล้วจึงตรัสติเตียนขึ้นมาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุปนันทะกล่าวถึงอริยวงศ์แก่ผู้อื่นแต่ตนกลับกระทำการมักมากอันไม่สมควรเลยทั้งที่จริงตนควรจะต้องเป็นผู้มักน้อยก่อนแล้วค่อยกล่าวสอนอริยวงศ์แก่ผู้อื่นภายหลังเพราะบุคคลควรตั้งตนไว้ในคุณอันสมควรก่อนแล้วค่อยพร่ำสอนผู้อื่นในภายหลังจะไม่เศร้าหมองแต่อุปนันทะนี้มิใช่เป็นผู้มักมากในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนก็โลภมากหวังได้มหาสมุทรทั้งหมดไว้เป็นของตนมาแล้ว เมื่อกล่าวจบแล้วพระองค์จึงทรงตรัสเล่าสมุททชาดกดังนี้ณท้องทะเลอันกว้างใหญ่เหล่าฝูงสัตว์มากมายต่างดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขทั้งฝูงนกกาและปลาที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลสัตว์ทุกตัวล้วนอาศัยทะเลเป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัย ในครั้งนั้นมีนกกาน้ำตัวหนึ่งอาศัยแหล่งน้ำทะเลเป็นที่อยู่และหาอาหารเช่นกัน
โอ้ยโอ้ยหิวแล้วนะเนี่ย โอ้ยหาปลากินสักตัวดีกว่าวันเนี้ย
เหล่าฝูงปลาก็อาศัยอยู่ในทะเลร่วมกันอย่างมีความสุข
อุ้ยวันนี้น้ำเย็นเย็นหาสาหร่ายกินสักหน่อยก็คงจะดีนะแล้วค่อยว่ายน้ำต่อ
ฝูงนกที่อาศัยบนเกาะกลางทะเลก็อาศัยทะเลเป็นน้ำดื่มกินเช่นกัน
จิบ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 หิวน้ำหิวน้ำ อุ๊ยดีจังเลย มีสาหร่ายลอยมาด้วย ได้อาหารมื้อใหญ่แล้วเรา <laughs>
โอ้ย หิวน้ำจัง <laughs> น้ำทะเลนี่ชื่นใจจริงๆเลย ดื่มกินเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเบื่ออุ้ยอร่อยอร่อยอุ้ยเค็มเค็มอืมอร่อยดี
วันหนึ่ง เมื่อนกกาน้ำกำลังดื่มน้ำทะเลอยู่ พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นนกฝูงอื่นกำลังดื่มกินน้ำทะเลเหมือนมันอยู่เช่นกัน
ฮะ นกตัวอื่นๆก็กินน้ำทะเลเหมือนเราด้วยหรือเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ดูสิ ทั้งกินทั้งเล่นสิ้นเปลืองกันจริงๆเลยโอ้ย ทนไม่ได้ กาเห็นแล้วทนไม่ได้
นกกาน้ำรู้สึกตกใจมากที่นกก็กินน้ำทะเลเหมือนกัน มันก็ยิ่งวิตกขึ้นไปอีก เมื่อวันหนึ่ง มันเห็นฝูงปลาในทะเลก็กินน้ำทะเลเหมือนกัน
ฮะ ปลาพวกนี้ก็กินน้ำทะเลหรือเนี่ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ฝูงปลาตั้งหลายตัวกินกันขนาดนี้แล้วจะมีน้ำทะเลเหลือให้เรากินไหมเนี่ย โอ้ยถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปต้องแย่แน่ๆเลย นกก็กิน ปลาก็กิน อีกหน่อย น้ำทะเลก็หมดกันพอดี น้ำทะเลของฉัน ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเก็บน้ำนี่ไว้กินคนเดียว ต้องทำอะไรสักอย่างละ
ด้วยความเห็นแก่ตัว เจ้านกกาน้ำก็เริ่มแผนการรักษาน้ำทะเลไว้ให้มันกินตัวเดียว
เจ้านกเอ๋ย เจ้ากำลังทำอะไรกันอยู่ล่ะเนี่ย
อ้าว เจ้ากานี่เอง ข้าก็กำลังกินน้ำอยู่นะสิ ถามมาได้
แล้วทำไมเจ้าถึงได้กินน้ำทะเลสิ้นเปลืองกันนักล่ะ ทำไมเจ้าไม่ค่อยๆกินกันทีละนิดทีละนิด เพื่อจะได้ประหยัดน้ำไว้ดื่มกินกันนานๆล่ะเฮ้ย หากเจ้ากินสิ้นเปลืองอย่างนี้นะ อีกหน่อยน้ำทะเลคงจะหมดแน่ๆเลย
ฮะ จริงๆเหรอ ได้ได้ ต่อไปข้าจะกินอย่างประหยัด
เมื่อเจ้ากาคุยกับนกสำเร็จ มันก็คุยกับฝูงปลาและสัตว์อื่นๆที่กินน้ำทะเลไปเรื่อยๆ
ท่านทั้งหลาย จงดื่มกินน้ำทะเลเพียงเล็กน้อยเถอะ ช่วยกันประหยัดน้ำทะเลด้วยนะท่าน
ทำไมต้องประหยัดด้วยล่ะท่านกา ทะเลก็ออกจะกว้างใหญ่ น้ำทะเลก็เยอะแยะ พวกเรากินกันแค่เนี้ย มันคงไม่มีทางหมดไปได้หรอก
นั่นก็เป็นเพราะว่าท่านอยู่แต่ใต้ท้องทะเลไม่รู้อะไร นอกจากพวกท่านแล้วก็ยังมีสัตว์อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะ ที่อาศัยดื่มกินน้ำทะเลนี้อยู่และหากสัตว์ทุกตัวคิดเหมือนท่านเนี่ย สักวันหนึ่งเหอะ น้ำทะเลก็คงจะหมดกันแน่ๆเลย
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะต่อไปเนี่ยพวกเราจะกินน้ำทะเลอย่างประหยัด
เมื่อคุยกับสัตว์อื่นๆเรียบร้อยแล้ว เจ้ากาก็บินสำรวจผลงานของมัน
<laughs> ดีมาก เมื่อทั้งนกทั้งปลากินน้ำทะเลเพียงตัวละนิด เราก็จะเหลือน้ำทะเลไว้กินอย่างมากมายไม่มีวันหมด <laughs> ฉลาดจริงๆเลยเรา <laughs>
จิบไปนิดเดียวพอละ เดี๋ยวน้ำทะเลหมด <coughs> แต่ยังรู้สึกหิวน้ำอยู่เลยอะ โอ้กินยังไม่จุใจเลย
เอ้ย กินน้ำทีละนิดทีละนิดอย่างเนี้ยลำบากจังเลย กินนิดเดียวจะไปลดความกระหายได้ยังไงเนี่ย กินเยอะน้ำทะเลก็จะหมดอีก เฮ้ยลำบากจริงๆเลย
เทวดารักษาท้องทะเลอันกว้างใหญ่นั้นได้เห็นพฤติกรรมของเจ้ากาเห็นแก่ตัวทั้งหมดจึงสงสารสัตว์อื่นๆที่ต้องกินน้ำทะเลอย่างประหยัด
เอ๊เจ้ากาบอกให้สัตว์ทั้งหลายกินน้ำอย่างประหยัดแต่ทำไมตัวเองถึงกินให้สิ้นเปลืองกว่าใคร
เมื่อเทวดาเห็นพฤติกรรมของเจ้านกกาน้ำที่ขัดกับคำพูดของมันจึงเกิดความสงสัย
เจ้ากาเอ๋ยทำไมเจ้าต้องไปเที่ยวร้องเตือนฝูงนกฝูงปลาให้กินน้ำอย่างประหยัดล่ะเจ้ามีเหตุผลอะไรของเจ้าเหรอ
ท่านเทวดา ข้าคือนกกาน้ำผู้กินจุ ข้าต้องการจะดื่มน้ำทะเลนี้แต่เพียงผู้เดียว ถ้าสัตว์ตัวอื่นๆกินกันเยอะๆอย่างเนี้ย ข้ากลัวว่าน้ำทะเลจะหมดเสียก่อน ข้าจึงร้องห้ามยังไงล่ะท่าน
เทวดาได้ฟังอย่างนั้นก็รู้ว่านกกาน้ำนี้เป็นนกที่เห็นแก่ตัวจึงเตือนสติไปว่า
การคิดอย่างเนี้ยเป็นการเห็นแก่ตัวนะเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าน้ำทะเลเนี่ยมันจะหมดลำพังตัวเจ้าเองตัวแค่เนี้ยจะดื่มมันหมดเชียวหรือทำไมไม่เผื่อแผ่คนอื่นด้วย
ข้ามั่นใจนะท่านเทวดาว่าสักวันน่ะน้ำทะเลจะต้องหมดแน่ๆข้าจึงต้องให้ทุกตัวดื่มให้น้อยน้ำทะเลจะได้อยู่นานๆข้าจะได้มีน้ำดื่มยังไงล่ะ
ทะเลใหญ่เนี่ยจะลดลงหรือเต็มอยู่เสมอก็ตามไม่อาจมีใครอย่างรู้ได้อันว่าท้องทะเลกว้างใหญ่ใครก็ไม่อาจดื่มให้หมดสิ้นไปได้
เทวดาเมื่อเห็นว่าเจ้ากาไม่ยอมรับเชื่อคำตักเตือนและเห็นแก่ตัวเช่นนี้จึงแปลงร่างเป็นยักษ์ตัวใหญ่แล้วขับไล่นกกาน้ำตัวนั้นให้หนีไปจากท้องทะเล
ไป เจ้าจงไปอยู่ที่อื่นซะ ที่เนี่ยไม่ต้อนรับสัตว์ที่เห็นแก่ตัวอย่างเจ้า ไป
ไอ้จื้อ ยักษ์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 ตัวโตน่ากลัวน่ากลัวโอ้ยโอ้ยน่ากลัวจังเลยเอ้ยยักษ์ยักษ์ยักษ์
เจ้ากาโดนเทวดาแปลงกายเป็นยักษ์ขับไล่มันบินหนีไปและไม่กลับมาที่ท้องทะเลนั้นอีกเลย
เย่เย่เย่ในที่สุดก็ได้กินน้ำเล่นน้ำได้เหมือนเดิมแล้วมีความสุขจังเลย
น้ำทะเลตั้งเยอะแยะเราเป็นปลาตัวนิดเดียวอ่ะกินใช้แค่นี้จะหมดไปได้ยังไง <laughs> กินน้ำเยอะๆไปเลยดีกว่าสบายใจ
เมื่อเจ้ากาจากไปแล้ว ฝูงนกฝูงปลาที่อาศัยอยู่ในทะเลนั้นก็อยู่กันอย่างปกติสุขไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไป กาสมุทรในครั้งนั้นกำเนิดเป็นพระอุปนันทะ ส่วนเทวดาผู้รักษาท้องทะเล เสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า